เดี๋ยวเราจะไปกันเริ่มที่โรงพยาบาลจุฬา วันนี้คนเยอะเลยค่ะคนก็มาช่วยๆกันนะคะมีการนำ อาหารมามอบให้กับทีมแพทย์ทีมพยาบาลแล้วก็ด่านหน้าทั้งหลายนะคะ นี่ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ
ใช่ครับ
ให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ
ได้ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากัค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
บครับสวัสดีครับ
โอ้โหหัทยาวงศ์นี่ไม่ได้เจอกันมาก็หลายสัปดาห์นะคะอย่างที่บอกค่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษนะคะฉะนั้นเราก็จะต้องมีระยะห่างทางสังคมวันนี้เราก็จะอยู่กันแค่ประมาณสามคนสี่คนก็เลยไม่เห็นคุณแจ๊ดแล้วก็คุณแอปเปิลเพื่อนซีของเราในหัทยาวงศ์นะคะอุ่นไม่ได้เจอกันมาหลายสัปดาห์แล้วเนี่ยก็ทุกคนสบายดีแล้วก็คิดถึงทุกๆคนนะคะเอ่อช่วงที่เอ่อเราไม่ได้เจอกันเนี่ยพี่เปิ้ลก็มีลงใน ไอ จี ให้หลายๆคนเข้ามาอาจจะเข้ามาฝากร้านหรือฝากกำลังใจให้กันและกันก็มีหลายคนฝากร้านนะคะมีตั้งแต่โอ้โหครูสอนภาษาอังกฤษก็มีแล้วก็แน่นอนค่ะอาหารก็เยอะมากเราก็เลยเลือกมาแล้วก็ลองนำเอาอาหารเครื่องดื่มขนมหวานเนี่ยไปมอบให้กับคุณหมอพยาบาลด่านหน้าหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายหรืออาจจะแบ่งปันไปถึงผู้ป่วยแล้วก็คนไข้ด้วยก็ได้เอาเริ่มอะไรก่อนเอาเริ่มนี้ช่วงนี้โอ้โหกระชายขายดีก็เลยทำขึ้นมาเองเลยค่ะนี่คือน้ำกระชายสกัดน้ำผึ้งมะนาวนะคะทำเองเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยอันนี้เราก็ซื้อส่วนหนึ่งแล้วก็มอบมาให้ส่วนหนึ่งด้วยน่ารักมากๆอันนี้เป็นข้าวหน้าไก่ค่ะข้าวหน้าไก่อาม่าอาม่าก็น่ารักมากเลยเขียนด้วยเป็นกำลังใจขอบพระคุณให้คุณหมอให้คุณพยาบาลสู้ๆทุกคนมาถึงขนมหวานนี่ก็เป็นขนมหวานและน้องเขาก็มีเขียนเขียนโน้ตมาให้ด้วยน่ารักมากเลยเห็นโน้ตไหมมาถึงน้ำนี่ก็เป็นกระชายเหมือนกันค่ะมีน้ำกระชายน้ำขิงเป็นน้ำสมุนไพรช่วงนี้ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพกัน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่เปิ้ลมากนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนขนมให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ทางร้านขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอพยาบาลสู้ๆค่ะ
ขอให้กำลังใจนะคะกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ คุณพยาบาลนะคะ ที่เป็นฮีโร่ด่านหน้าของเรานะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้กำลังใจกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อด้วยนะคะ
อาม่าขอส่งกำลังใจให้คุณหมอคุณพยาบาลสู้ๆนะคะ สู้เพื่อโรคโควิดให้มันหายจากประเทศไทยให้หมดไวๆขอบคุณมากๆค่ะ
ขอเป็นกำลังแรงใจให้คุณหมอและพยาบาลทุกท่านนะคะ ขอให้ปลอดภัยจากโควิด ขอให้โควิดหายจากประเทศไทย ในเร็ววันนี้ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกันเริ่มที่โรงพยาบาลจุฬาจะมีทีมงานที่เขาคอยรับของอยู่แล้วนะคะเพราะว่าที่จุฬานี่เห็นเขาบอกว่าเขาแบ่งปันไปได้หลายที่ไม่ว่าจะเป็นสภากาชาดไทยรวมไปถึงโรงพยาบาลสนามด้วยแล้วเดี๋ยวก็อาจจะมีเป็นรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยโควิดนะคะนะคะซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมารับของที่ออฟฟิศด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้องอีกกลุ่มหนึ่งที่เราสั่งข้าวเอาไว้เขาจะไปส่งให้ที่นั่นไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าไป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 โอ้โห หนักก็ยกไหวโอ้โห ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ตึกอำนวยการ เดี๋ยวนะ ชื่อเต็มของตึกนี้อะไรนะคะอำนวย
อำนวยการครับผม
อ๋อไม่มีกลางนะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตึกอำนวยการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะวันนี้คนเยอะเลยค่ะคนก็มาช่วยๆกันนะคะมีการนำอาหารมามอบให้กับทีมแพทย์ทีมพยาบาลแล้วก็ด่านหน้าทั้งหลายนะคะใครที่อยากจะมาบริจาคก็มาได้นะคะเขามีจุดรับบริจาคค่ะอยู่ที่ตึกอำนวยการนะคะใกล้ๆกับตึกภปรเลยค่ะมาได้เพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีทีมแต่ละทีมมารับอาหารแล้วก็ไปแบ่งปันกัน นี่ทีมพยาบาลที่เคยดูแลพี่ตัวด้วยค่ะ ใช่ใช่ เราให้พี่เขาเลยไหมโหเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้ยมันหนักนะคะระวัง ขอบคุณมากค่ะพี่เปิ้ลค่ะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะร้อนๆค่ะร้อนๆ น้องจ๋าขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะนี่คือน้องที่เข้ามาใน ไอ จี พี่เปิ้ลถูกปะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วไว้จะสั่งอีกนะคะ
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเอาไปให้อีกห้าสิบกล่องนะคะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ดีใจจังเลยมีคนมามอบอาหารเยอะแยะเลยนะคะฝั่งนู้นก็มีอีกนะแต่ไม่รู้ของใคร <laughs> คุยกับพี่ๆเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมคะ
อ๋อค่ะค่ะได้ได้ ก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะต้องขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณที่สุดเลยค่ะ
ทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่แบบโอ้โหเสียสละอย่างมากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้กลับบ้านกันบ้างไหมคะ
อ๋อก็กลับค่ะแต่ว่าก็ดูแลคนไข้เต็มที่อะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้น่ารักที่สุดเลยค่ะขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะเรียบร้อย เสียงก็อาจจะฟังแล้วอู้อี้พยายามจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะไป พบปะกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานรับส่งผู้ป่วยที่ติดโควิดโดยตรงจากรถพยาบาลก็เป็นทีมของ Ambulance นั่นเองเดี๋ยวเรากำลังจะไปมอบ อาหาร น้ำดื่มขนมหวานต่อเลยค่ะพร้อมทั้ง ชุด พี พี อี ด้วยอืมไป อยากถอดแมสแต่ห้ามถอดนะคะห้ามถอดห้ามถอด โอเค ฝากสวัสดีคุณคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝากสวัสดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เป็นเพื่อนใน ไอ จี เพิ่งจะได้รู้จักกันนะคะ ตอนนี้เรามีหน่วยหน่วยพยาบาลเคลื่อนที่ที่เขาวิ่งรับผู้ป่วย
ส่งต่อ
ที่ติดเชื้อโควิดส่งต่อไปที่โรงพยาบาล มาทั้งรถพยาบาลเลยเดี๋ยวคนแถวๆนี้ทั้งออฟฟิศเนี่ยต้องบอกเขาว่าไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะอันนี้น้องเขามารับข้าวขอบคุณค่ะนี่วันหนึ่งนี่รับผู้ป่วยกี่คนคะเนี่ย
ประมาณ ประมาณ หนึ่งร้อย ได้ครับ โดยประมาณ
โอ้โห วันหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
เยอะเลยค่
เนี่ยฝากส่งกำ
ได้เลย
ะ
ลังใจนะคะอันนี้ขนม
ขอบคุณมากครับ
จาก
นะคะ
ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
นะคะเขาฝากมากันเยอะเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้
ครับ ขอบคุณครับ
สมุนไพรนะคะน้ำสมุนไพร
ได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วนี่ทำงานกันเป็นทีมเหรอคะ
ทำงานกันเป็นทีมครับ
อืมบำรุงกำลังค่ะแลคตาซอยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ คือการทำงานของเรานะครับ อ่า จะได้รับคำสั่งจาก Commander ทีมครับ ทีมคือจะแบ่งกัน คือ หนึ่ง คันจะมีคนขับครับ
อืม
แล้วก็จะมีคู่สายรถนะครับ จะคอยประสานงานกับคนไข้ ทีครับ
แล้วแต่อาการของแต่ละคน
ครับผม
พวกเราฝากกำลังใจอีกค่ะ มี
ค่ะ
ไว้ซื้อชุดนะคะตบมือ
นี่ค่ะกำลังใจค่ะ
ขอบคุณมากคร
เป็นักำลังใจนะ
บ
ค่ะ
คะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจนะคะเพราะว่าทีมงานเขาต้องใช้ชุดเอ่อ
ครับ
พี พีอี
ชุดพี พี อี ครับผม
ชุด พี พีอี อันนี้ใส่ปุ๊บก็ต้องทิ้งเลย
ครับ ใช่ครับ
นี่ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ
ใช่ครับ
ให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ
ได้ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะก็ต้องถือว่าเป็นช่วงที่เราลำบากด้วยกันแหละนะ
ครับผม
ลำบากด้วยกัน ก็อดทนดูแลสุขภาพตัวเองคนรอบข้างคนในครอบครัวและเราก็ ส่งกำลังใจให้ทุกคนจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะ เป็นกำลังใจนะ
ทานให้อร่อยเป็นกำลังใจนะคะ